พี่น้องมื้อนี้ข้อยสิเว้านิทานสู่ฟังการครอบครองที่ปรปักษ์นิทานเรื่องนี้กำลังดังพี่น้องมีเจ้าสัวมีอากูผู้หนึ่งแล้วไปซื้อเฮียนถิ่มไว้โอ้ยหลายสิบปีซื้อถิ่มไว้แล้วก็บ่ได้ไปเบิ่งจักเที่ยบัดนี้เฮียนข้างๆแหมเห็นเขาเจ้าบ่ไปจักเที่ยก็เลยเข้าไปอยู่ในเฮียนเขาแถมตกแต่งร้านเปิดเป็นร้านร้านขายทอดไก่บัดนี้อยู่มามื้อหนึ่งบัดเนี่ยอากูก็เลยว่าสิมอบเฮียนหลังนั้นให้กับหลานชายก็เลยสิพาหลานไปเบิ่งบัดแต่ไปฮอดโอ้ยเกียบซอกกับหม่องอีหนูตกสร้างอีนางตกกีอึงตกใจเฮ็ดจังไดคนอื่นมาอยู่เฮียนเฮาบัดเนี่ยพี่น้องแล้วก็สูนขึ้นบืดบืดละเนาะแล้วก็เลยไปโรงพักไปแจ้งความข้อหาบุกรุกพี่น้องเอ๋ยผู้ต้องหาห้าคนนำกันก็เป็นใหญ่เป็นอ้ายเป็นน้องเป็นผัวเป็นเมียเขานั่นละในจำนวนห้าคนนั่นน่ะครอบครัวนั่นละเขาไปบุกรุกแล้วแจ้งข้อหาอาญาห้าคนเมาพื้นความเสียหายนี่ตกลงกันบ่ได้มื้อนั้นน่ะตกลงกันบ่ได้ก็เลยแจ้งแต่อันคดีบุกรุกแล้วก็ซุ่มนี่ก็ย่อมถอยหนีออกจากบ้านหลังนี้ไปมอบบ้านคืนให้กับอากูบัดนี้นี่เอาไปเอามาผ่านมาบ่จักเดือนพี่น้องมีหนึ่งในนั้นเออเป็นใหญ่ใหญ่อีหยังก็บ่บอกชื่อดอกใหญ่ผู้หนึ่งหนึ่งในนั้นเฮ็ดจังไดไปฟ้องศาลไปยื่นร้องต่อศาลว่าได้ครอบครองเฮียนหลังนี้โดยปรปักษ์พะนะว่าการครอบครองโดยปรปักษ์ก็คือเข้าไปอยู่เกินห้าปีเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นได้ครอบครองโดยปรปักษ์มีสิทธิ์โดยชอบธรรมในเฮียนหลังนี้ประมาณนั้นไปขึ้นป้ายใช้หน้าร้านผู้ดีว่าครอบเฮียนหลังนี้ครอบครองโดยปรปักษ์พะนะว่านั้นไปยื่นต่อศาลศาลก็เลยยื่นส่งหนังสือไปหาอากูอากูกับหลานก็สูนอีกแล้วว่าเฮ้ยเอาซุมหมู่นี่คือบ่เลิกบ่แล้วแต่ว่าเฮ้ยยอมออกก็บ่ยอมออกบัดนี้เนี่ยเลยสิมาอันยื่นว่าครอบครองโดยปรปักษ์อากูก็เลยกลับไปแจ้งความอีกแจ้งความกับผู้นี้ผู้เดียวเนี่ยผู้นี้ผู้เดียวผู้ผู้ผู้ที่มายื่นครอบครองปรปักษ์นี่แจ้งความข้อหาบุกรุกรอบสองแจ้งกับผู้เนี่ยแล้วก็แจ้งคดีแพ่งให้ชดใช้ค่าเสียหายเดือนละ สองหมื่น บาทเป็นเวลาหกปีคิดเอาเป็นจักบาทบัดนี้เนี่ยพี่น้องเอ๋ยบัดนี้แล้วกันไปฟ้องบุกรุกกับโพสต์ไปออกละเนาะอันครอบครองโดยปรปักษ์นะซุมโมนี่ก็เครียดย่างตายละซุมไปอันบุกรุกเข้าเจ้าเนี่ยก็เครียดพี่น้องเอ๋ยปวด ประสาทจักเสี่ยวจังใดดีบัดนี้เนี่ยอยากสิเจรจากะปานนั่นอืมติดต่อไปว่าขอเจรจาสิยื่นสิยกเลิก ยกยกเลิกคำฟ้องอันว่าครอบครองปรปักษ์นะบ่เอาแล้วสิไปยกเลิกต่อศาลอันครอบครองปรปักษ์นะอากูก็บ่อยากเว้านำแต่แล้วศูนย์เนาะเฮ้ยบุกลุกแล้วต้องสองรอบก็บ่เลิกบ่แล้วบัดนี้ผู้ซุ่มบุกลุกนี่พันเครียดบัดนี้พี่น้องเอ๋ยเพราะว่าโซโซเชียลมันก็โจมตีเนาะมันเป็นข่าวทางโซเชียลสมัยนี้มันเป็นยุคโซเชียลพี่น้องถือข่าวมาโจมตีแล้วก็เครียดหนักบัดเนี่ยมีผู้หนึ่งเครียดเครียด ปรากฏว่าผูกคอตายพี่น้องเอ๋ย เออจักผูกคอตายย้อนอีหยังดอกบุซุ่มผู้ญาติซุ่มหมู่ญาติพี่น้องนี่ก็บ่ขอเว้าพะนะว่าว่าย้อนอีหยังนั่นน่ะอืมปล่อยให้เป็นเรื่องทางกฎหมายให้ทนายมาเว้าแทนบัดทนายซุ่มอันบุกรุกซุ่มครอบครองโดยปรปักษ์น่ะมาเว้าว่า ผู้ตายนี่เครียดพะนะว่าน่ะเคยเว้าสู่ฟังว่าเครียดแล้วบัดนี้นี่กา เทิงมีโรคประจำตัวพร้อมเป็นโรคเครียดพร้อมโรคซึมเศร้าพร้อม ก็เลย ผูกคอตายพี่น้องโอ้ยก็จักสิเห็นใจผู้ใดดีซุ่มอากูพอแต่หูข่าวปุ๊บก็ตกใจบัดนี้เนี่ยตกใจโอ้ยสร้างเปลี่ยนบ่นึกบ่ฝันว่าจะสิเป็นจังซี่พะนะว่าน่ะทนายทนายไฟอันผู้ตายนี่ก็บอกว่าบ่แม่นว่าซุ่มหมู่นี่สิอยากได้ซื่อๆดิเขาต้องการสิซื้ออยู่แต่ติดต่ออากูบ่ได้เขาก็เลยเข้าไปพะนะว่า เออเอาติดต่อบ่ได้ก็สิเข้าไปอยู่เฮียนเขาโลดติพี่น้องมันแม่นบ่ <laughs> แล้วบัดนี้ทนายผู้ตายฟังผู้ตายฟังบุกลุกก็เลยว่าก็บอกว่าตายเนื่องจากว่า เครียดหลายเพราะว่าฝ่ายเจ้าของบ้านน่ะใส่สื่อโจมตีใส่ข่าวโจมตีพะนะว่านั่นน่ะ บัดนี้ทั้งทนายฝ่ายเจ้าของบ้านก็บอกว่าสิเว้าจังซี่ก็บ่แม่นดิพะนะว่านั่นน่ะอือ การสู้ต่อสู้ทางกฎหมายก็เป็นเรื่องของกฎหมายการเสนอข่าวของนักข่าวก็เป็นเรื่องของนกนักข่าวเขาก็เสนอข่าวตามความเป็นจริงเขาบ่ได้ใส่ข่าวโจมตีผู้ใดพะนะว่านั่นน่ะเออก็เห็นใจทั้งผู้ตายเห็นใจทั้งเจ้าของบ้านอยู่เนาะนิทานเรื่องนี้สิสอนว่าจังใดดีพี่น้อง ดินดอนต้นหญ้าก็บ่แม่นของผู้อื่นคันเป็นของผู้อื่นเฮาก็อย่าเข้าไปอยู่เถอะเนาะเออคันเข้าไปมันก็สิมีปัญหาที่คันเจ้าของตัวจริงเขามานั่น คันสิไปหวังครอบครองโดยปริรับปากมันก็บ่แม่นดิมันบ่แม่นของเฮามันผิดทั้งศีลธรรมพร้อมข่อยว่านั่นเนาะ เรื่องนี้ก็สิเป็นจังซี่ล่ะผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเข้าไปเสิร์ชหานิทานเรื่องนี้เด้อการครอบครองที่โดยปรปักษ์ แล้วข่าวมันสิเผวอขึ้นมาดอกพี่น้องนิทานเรื่องนี้เอาไว้ซ้ำนี่ละสวัสดีครับสวัสดีครับ